สวัสดีมิตรรักแฟนเพจแอวไหนดีนะครับ วันนี้แอดมินจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ม่อนแจ่มนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาที่พักวิวดีๆวิวสวยๆบรรยากาศแบบ ชิลๆสบายๆนะครับ แนะนำให้มาที่ม่อนหมอกฟ้านะครับ ที่ม่อนแจ่มนะ ที่นี่สวยงามมากเลยนะครับ ตอนเช้าโชคดีก็อาจจะเจอทะเลหมอกนะ ที่นี่มีสวนดอกไม้สวยๆด้วย โอ้วิวแบบ สวยงามจริงๆนะครับ มาพักที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ บรรยากาศช่วงเช้าก็สวยงาม ช่วงเย็นพระอาทิตย์ตกดินก็สวยงามนะกลางคืนก็สวยนะครับ นะมาพักกันได้เลยนะครับผม